เปิดคลิปด้วยหนุ่มๆ สวัสดีจ้า มื้อนี้พากันมา งมบักหอย งมบักหอยก็สิสอนกุ้งนำ แต่มื้อนี้พิเศษแน่ มีแนวมากินนำ ตำก่อ เอาเครื่องเอาหยังมาแล้ว สิได้ลงมือตำแล้วเด้บัดนี้
มันบานบ่พี่ก้อย
ตำหลายๆเพื่อที่มันอยู่ในน้ำ ขึ้นมาเหนียว ตำสองครกเลย โอ้ ปวดเอา
โอ้ยห่อนเด้อบัดเหงื่อแตกเด้อบัด
<laughs> เหี่ยแตกน้ำหยัง
นั่นเราก็ตำบักหุ่ง เรามีดมาอยู่บ่
มีดเอามาอยู่ เอามา
หาแต่เดียวบ่ไม่
มันบ่รู้เรื่องเลยว่าบักนนท์ตำส้มเผ็ดสะใจดีหลายจ้ะ ใครเนี่ยต้องเอาขนมเส้นมานำอยู่ เดี๋ยวก็สิปิดคลิปก่อนบัดนี้ พาเบิ่งบรรยากาศ ทางคุณกำลังงมหอยอยู่หอยกาบ
ไอ้โนต
เดี๋ยวจะ
ได้บ่ นี่บ่บักหอยอ่ะ
เดี๋ยวจะข้าวกับพากันมาส่อนจ้ะ
ได้หลายแล้วไป
ส่อนกุ้ง
ยังก็สู้ต่อไป
<laughs> ทางนั้นกำลัง ตัดไม้มาเฮ็ดไอ้ แนวส่อนกุ้ง จันนนท์
มื้อนี้มีนัดมื้อนี้มีนัด
จะมีความสุขหลายๆสุขทุกคนเด้อจ้าเอาบรรยากาศมาฝาก ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ ทุกเมนต์นะจ๊ะ เดี๋ยว ก็ อัดคลิป <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้ะบ๊ายบาย
พุ่งเราไปอยู่เฮ้ยเหนียวกุ้งลงนี่สุกเลยนี่
มันบ่ทันได้เลือกมันก็เลย
ไหนอะ
เดี๋ยวเพิ่งมันบ่ทันได้สุก
ถูกแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นยกหม้อขึ้นดูล่ะ
เอา ไอแอนฮอนๆมันอยู่ไหน
ไงฝามันอ่ะเออ เฮ้ยมึงคนนี่คนนี่ มนุษย์มนุษย์
โอ้ยยังมันเจนยังแข็ง
เดี๋ยวก่อนอีกหน่อย
โอ้ยนี่แหละ
อยู่ปิดไว้
เอ้าอ๋อมันอยู่ข้างล่างนี่เหรอ
เออไว้ข้างล่าง
เอาก็มีเห็ดเห็ดน้ำเห็ด
เนี่ยกินได้เลยกินได้เลย
เอาให้บักมอดมันกินซิมน้ำเนี่ย
เอามอด
บ่บ่ตำบักหุ่งมาพุ่นแนวมันสิแซ่บ
โอ้
ขอกุ้งนะกุ้ง แรปเตอร์ดิ
โอ้ยมันสกปรกอยู่
เอาน้ำล่างดิล่ะ
เอาเหล้าล้างดิแอลกอฮอล์
เอาเราล่าง
เอาหำ เอาขนมเส้นบ่
บอก บอกเจ้าไม่รู้ว่าตำบักหุ่งยังไง
บ่กินเท่านั้นล่ะโคกมันสกปรกแล้วอย่าเอาน้ำอันนั้นเทหรอก
คนนี้คนดี
เออแต่มันเป็นกลิ่นยังไงไม่รู้วะ
เออเรียกกุ้งเรียกปลาใส่น้ำกันหมดเลย
อ๋อกลิ่นมาล่า
ๆมาล่าเลย
นั่งนั่นน่ะเบิ่งแน่หมด
แล้วมัน ก็กุ้งนะ
มันสกปรก
อ่ากันล่างเนาะ อะไรอ่ะ
คนคนกูให้คน
เหนียว เหนียว
มนุษย์ เออนี่เห็นไหม เดี๋ยวกูกินเส้นเอง
เฉียงก็ดูอยู่
มันยังแข็งอยู่เลย
เขาให้สามนาทีว่าแม่นตีแม่นบ่
เดี๋ยวก็ยึง
มึงก็รีบดูดิเห็นไหม
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
อย่าเล็งอย่าป้าบ้ากันเล็งเดี๋ยวเจ็บไหม
เดี๋ยวเมื่อย แดกเราซ่อนกุ้งเมื่อยยิบหาย ไอ้นู่นมึงซ่อนกุ้งเลย
บอกว่ายกหม้อขึ้นให้เบิ่งดู ยกขึ้น
ยกตรงไหนล่ะ
กันนั่นละโยกโยกอมเนี่ยเอาป้ายมันก็เอาออกนะโอ้ยหน่อยคนสิเห็น
มันหลุด เอา
เออ ไว้มา
โอ้มาล่าสิ
เออ
ถ้วยถ้วยร้อน มาม่ามีร้อน
อ่อนเด้
โอ้หอนดีวะ แต่เป็นลวกนอกกินชิ้น